สวัสดีค่ะ teesoi1 chonburi นะคะ คลิปนี้ร้านเราจะมารีวิวรถ Mazda Tribute กับอาการกดสวิตช์ล็อกรถข้างในรถแล้วรถไม่ล็อกให้นะคะ มาดูคลิปก่อนเริ่มทำการซ่อมนะคะ ก็คือเวลาเรากดสวิตช์นะคะ จากข้างในตัวรถเนี่ยแล้วรถมันไม่ล็อกและมันไม่ปลดล็อกให้นะคะ นี่นะคะ ไม่ว่าจะกดล็อกหรือปลดล็อกก็นิ่งนะคะ แต่สามารถไขกุญแจหรือกดจากรีโมทได้นะคะ ทีนี้หลังจากเราซ่อมนะคะ เราก็จะสามารถกดสวิตช์จากข้างในได้แล้วนะคะแล้วก็จะล็อกและปลดล็อกให้แล้วนะคะ ทั้ง 4 บานเลย ไขกุญแจก็ได้นะคะ แล้วก็ปลดล็อกก็ได้จากรีโมทได้เช่นกัน ก็คือสามารถใช้ได้ทั้ง 3 อย่างก็คือใช้จากกดสวิตช์ข้างใน ไขกุญแจแล้วก็กดจากรีโมทนะคะสำหรับลูกค้าที่ขับรถรุ่นนี้อยู่และมีอาการแบบนี้นะคะ กดสวิตช์ล็อกรถปลดล็อกรถไม่ได้นะคะ และอยากทำก็มาตามแผนที่ร้านเราเลยค่ะ ร้านteesoi1อยู่ในตัวเมืองชลบุรีนะคะ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลย โทรมาไลน์มาทักแชทมาได้ตามที่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ